วันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าประจำปี 2567 และปล่อยขบวนรถรณรงค์ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจ ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า โดยมีหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมการจัดทำแนวกันไฟ กิจกรรมการลดปริมาณเชื้อเพลิง
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งในระดับจังหวัด และระดับอำเภอในการจัดงานวันรณรงค์ ให้ปลอดควันพิษไฟป่า ประจำปี 2567 ทุกท่าน วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ติดภารกิจก็มอบหมายให้ผม นำอำเภอพรานกระต่าย เราต้องขอขอบคุณทาง ทีมงาน นะ ทุกส่วนราชการนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการ ตามโครงการ รณรงค์ ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ในปี 2567 ในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันรณรงค์ ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ครับ รบกวนครับ ท่านประธานแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติเนาะอยู่นิ่งไว้แป๊บนึงครับผมช่างภาพเกี่ยวไฟครับอยู่ใกล้เกี่ยวไฟห้านายครับ เชิญขึ้นครับถูกยังชีพเลยครับ เบอร์ครับร้อนร้อนเห็นใจพี่น้องเราในแถวครับร้อนครับ แล้วพี่น้องชุดดำเราห้านายเตรียมไว้ด้วยครับผมเรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยครับ ฤดูร้อนๆแบบนี้น้ำสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำสำหรับ ไว้บริโภคหรือว่าน้ำสำหรับใส่ถังฉีดน้ำแบกใส่หลังไปดับไฟเรื่องน้ำนี่สำคัญนะครับ ขออนุญาต
ครับเรียบร้อยก็เชิญ ท่านเทเชื้อเพลิงนะครับ เทลงในเสวียนนะครับ เพื่อเก็บภาพครับ เสร็จแล้วนะครับ กระสอบเปล่าที่เทแล้วนะครับ เทแล้วครับ หลังจากเทแล้วนะครับ เอาที่เป็นกระสอบเปล่านะครับ ไปเก็บเอาไปเก็บเพิ่มอีกนะครับ ก็จะมีแนวกันไฟอยู่ด้านหน้านะครับ ก็มันจะมีไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดกับ เศษใบไม้นะครับถุงเปล่าของเราที่เทแล้วนะครับ ก็ช่วยกันเก็บใบไม้ใส่
บุกไปเราไม่ย่อท้อรอราเรารักพนัสไพรเพราะป่าไม้เป็นของเมืองไทย เฝ้าถนอมทรัพย์สินของชาติ
ก็ จะเรียนเชิญทางท่านประธานกับทางหัวหน้าส่วนนะครับ จะทดลองเป่านะครับ เป่าแนวกันไฟนะครับ ของท่านนายอำเภอพรานตำรวจไฟฟ้านะครับ ของท่านนายท่านบสจนะครับ
เราชาวนาใจกล้า
ส่วนแนวกันไฟของเรา
รักษา
มีการทำในพื้นที่นะครับ
แนวด่านป่าดงพงไพร
กว้างอย่างน้อย 8 เมตรนะครับ เพื่อป้องกันไฟกระโดดข้ามแนว
อดทนผจญพยันตราย ใจและกายเราไม่หวั่นไหว มุ่งแต่งานบำรุงวนาพิทักษ์ป่าถาวรเหนื่อยก็ทนไม่ท้อหรือไทย ป่าไม้ของเราชาวไทยอุทิศชีวิตจิตใจรักษาวนา
5 4 3 2 1 ไปครับ ครับขอเสียงพลุด้วยครับพลุ ลดหน่อยครับลดเบาๆหน่อยครับลดชะลอชะลอครับ
ทั้งหมดหมอกควัน
ครับเปียกไปแล้วครับ ครับไปตามหมู่บ้านเลยนะครับ ครับผม
กิจกรรมตรงนี้ก็คือเป็นการท่านประธานแล้วก็ แขก VIP ของเราครับ ปล่อยแถวรณรงค์นะครับมีรถเข้าร่วมขบวนเยอะในปีนี้นะครับสุดยอดครับผมขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ โอเคครับ มีการทักทายกลุ่มสาวๆด้วยกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย
รักษาวนายืนยง ป่าดง พงไหน บุกไปเราไม่ย่อท้อรอราเรารักพนัสไพรเพราะป่าไม้เป็นของเมืองไทย เฝ้าถนอมทรัพย์สินของชาติไว้